นิยายวาย เรื่อง เพียงเงาพระจันทร์
ตอนที่สิบห้า แสนงอน วีนัส ผมสะดุ้งจนถ้วยในมือตกแตก ไข่ที่ตอกเอาไว้เตรียมเจียวลงกระทะกระจายส่งกลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วพื้นครัว รีบตั้งสติแล้ววิ่งกลับเข้าไปในห้องนอนที่พี่เจตะโกนเรียก พี่เจเป็นอะไรครับ เกิดอะไรขึ้น คนบนเตียงนั่งหัวฟูทำหน้าบอกบุญไม่รับ มองผมด้วยแววตาขุ่น อะไรกัน เมื่อคืนยังดีๆอยู่เลย ดีมากๆด้วย ทำไมเช้ามาอารมณ์เสียได้ขนาดนี้ ตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่บอก ทำไมไม่ปลุกกู คิดจะตื่นก็ไปเลยแบบนี้หรอ เอ่อ คือ ยังไงวะ กูต้องพูดอะไรต่อวะเนี่ย มึงไม่เห็นหรอว่ากูนอนอยู่ ครับ ก็พี่เจนอน ผมก็เลยออกไปเตรียมมื้อเช้าไว้รอ พี่เจตื่นมาจะได้ทานเลย ผมรับอารมณ์พี่มันไม่ถูก เป็นอะไรของเขา หรือผมทำครัวเสียงดังไปจนพี่มันรำคาญ ทีหลังอะจะลุกจากเตียงก็บอกกูก่อน นอนพร้อมกันก็ตื่นพร้อมกันสิ อ้าว แต่ปกติพี่ไม่ตื่นเช้า กูไม่ได้บอกว่าจะลุก แค่บอกว่าจะตื่น อย่างน้อยอะก็ให้รู้ว่ามึงตื่นแล้ว ไม่ชอบเลยนะที่ตื่นมาแล้วไม่เห็นมึงอะ จะไปทำอะไรก็ไปทำ คนหน้ายู่นอนแหมะลงที่เดิม แถมยังหันหลังใส่ผมด้วย นี่โมโหเพราะผมลุกจากที่นอนโดยไม่ปลุกเหรอเนี่ย อาการหนักนะคนเรา พี่เจ มอร์นิ่งคิสครับ ผมนั่งย่อตัวอยู่ข้างเตียง กดริมฝีปากลงที่แก้มสากเบาๆ ที่จริงน่ะเมื่อเช้าก่อนจะลุกออกไปก็แอบหอมแก้มไปตั้งหลายที ตัวเองนอนขี้เซาเองแล้วมาหาว่าคนอื่นเขาไม่ยอมปลุก แต่เป็นแบบเนี้ยก็น่ารักจังเลยนะ แสนงอนเพราะไม่มอร์นิ่งคิสแน่ๆ <laughs> ไม่งอนนะครับ วันหลังอ่ะจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ถ้าจะนอนต่อก็นอน ถ้าไม่ง่วงแล้วก็ลุกไปล้างหน้าล้างตานะครับ จะได้ทานข้าว วันนี้ต้องออกไปธุระไม่ใช่หรอ อืม ไปด้วยหรือเปล่า ไปไหนอะ ไปบริษัท พี่เจทำงานที่บริษัทด้วยหรอ ป๊าให้เข้าประชุม สีหน้าพี่เจดูเครียดขึ้นทันตาเห็น ผมไม่ค่อยรู้เรื่องที่บ้านเขาเท่าไหร่ แต่ถ้าให้เดาจากการที่พี่เจต้องออกมาอยู่ที่คอนโดคนเดียว โดยที่มีป้าจ๋าแวะเวียนมาหา ไหนจะท่าทางของพี่สาวของเขาที่มาวันนั้นอีก ผมคิดว่าน่าจะต้องมีอะไรสักอย่าง งั้นลุกไปอาบน้ำเลยดีไหมครับ เดี๋ยวจะสายนะ ไปด้วยไหม เอ่อ มันเป็นธุระส อยากให้ไป ไปนั่งรอที่ร้านกาแฟแถวนั้น ประชุมไม่นานหรอก ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปด้วย งั้นผมจะไปอาบน้ำห้องน้ำข้างนอก จะได้ประหยัดเวลา อือฮึ อืม ก็ลุกได้แล้วครับ อืม ก็มัวแต่โอ้เอ้ไม่ยอมลุกอยู่ดี สงสัยอยากจะโดนดุ พี่เจครับ จูบหน่อย จัดการปัดกวาดเช็ดถูเตรียมมื้อเช้าต่อจนเรียบร้อย ผมก็ไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อเตรียมตัวออกไปข้างนอก ในหัวก็แอบคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่เจเรื่องครอบครัวมาบ้าง ความเครียดที่พี่มันแสดงออกมาเพียงแค่แวบเดียวเมื่อพูดถึงการประชุมหรือบริษัท แต่ผมก็สัมผัสได้ว่าน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ มีหลายอย่างที่ผมอยากรู้เกี่ยวกับเขาแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าควรที่จะถามดีไหม ในเมื่อเราเพิ่งจะเริ่มต้นกัน ดังนั้นตอนนี้ผมควรที่จะอยู่เป็นความสบายใจของพี่เจไปเรื่อยๆ มากกว่าที่จะเข้าไปวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของเขามากเกินไป แต่คิดอีกทีก็อยากรู้นี่นา คนคบกันก็ต้องแชร์กันไม่ใช่เหรอ เฮ้อ ทำยังไงดีเนี่ย ยืนเหม่ออะไรอยู่ อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอครับ พี่เจวันนี้อยู่ในชุดสูทเต็มยศเลย ถ้าบอกว่าไม่ใช่นักศึกษาผมก็เชื่อ นี่มันมาดผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงชัดๆ เช็ดน้ำลายด้วย เห็นผู้ชายหล่อไม่ได้เลยนะ หึ คนอะไรหลงตัวเอง ไม่หลงตัวเองแล้วจะให้หลงมึงเหรอ ไม่อยากหลงผมเหรอ ผมเดินไปใกล้ๆพี่เจ จัดเน็คไทที่เบี้ยวอยู่เล็กน้อยให้เข้าที่ ช้อนตาขึ้นมองคนหลงแต่ตัวเองอย่างจงใจ ไม่คิดว่าจะหลงผมจริงๆน่ะเหรอ มึงอยากโดนจับปล้ำบนโต๊ะกินข้าวไหม <laughs> ไม่เอาครับ ยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ใช่เหรอ ผมเบี่ยงตัวหลบอย่างรวดเร็ว ได้ยินเสียงถอนหายใจฟึดฟัดจากพี่มันด้วย คนนิสัยไม่ดีจะจับคนอื่นปล้ำบนโต๊ะกินข้าวได้ยังไงเนี่ย ยั่วเก่ง กินข้าวกันครับ วันนี้มีแค่ไข่เจียวนะ ตอนเย็นพี่พาแวะซื้อของสดหน่อยได้ไหม ผมชวนคุยนั่นคุยนี่ไปเรื่อย ถามพี่เจว่าวันนี้มีธุระที่ไหนบ้าง ซึ่งพี่เจก็ตอบหมดทุกอย่าง ไม่ได้มีท่าทีรำคาญที่ผมถามเยอะ สรุปคร่าวๆคือพี่เจจะประชุมใหญ่ในช่วงเช้าประมาณ สิบเอ็ดโมงน่าจะเสร็จ ส่วนช่วงบ่ายก็จะเข้าไปที่ร้านเหมือนทุกวัน หลังจากนั้นก็จะพาผมไปซื้อของสดมาไว้สำหรับทำอาหารมื้อเย็น บริษัทพี่เจตั้งอยู่ที่ตึกใหญ่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า ผมเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าบริษัทในกรุงเทพเขามีการแบ่งชั้นให้บริษัทต่างๆมาเช่า เข้าใจผิดอยู่ตั้งนานว่าหนึ่งบริษัทเท่ากับหนึ่งตึก เกือบช็อกไปแล้วว่าพี่เจรวยถึงขั้นเป็นเจ้าของตึกสี่สิบชั้นใจกลางเมือง พอจอดรถเสร็จพี่เจก็กดลิฟต์เพื่อลงมาส่งผมที่ล็อบบี้ ซึ่งมีร้านกาแฟชื่อดังและร้านขนมอยู่หลายร้าน เหมือนห้างขนาดย่อมเลยแฮะ นั่งรอที่นี่นะ ถ้าเบื่อก็ออกไปเดินเล่นแถวๆนี้ก็ได้ แต่ห้ามไปไกลเดี๋ยวจะหลง ตรงหัวมุมอะมีห้างอยู่ สิบโมงห้างเปิด ถ้าอยากซื้ออะไรก็ไปเลือกดู ประชุมเสร็จเดี๋ยวกูโทรหา พี่เจยื่นบัตรเครดิตให้ผมพลางอธิบาย ไม่เอาครับ ผมมี แดดโอนเงินให้แล้ว เงินที่มีมาตั้งนานแล้ว แต่ก็โกหกว่าถูกอันธพาลขโมยไปหมดนั่นแหละ ใช้เงินกู กูใช้คนเดียวไม่หมดอยู่แล้ว อยากซื้ออะไรก็ซื้อ แต่มึงอย่าไปดาวน์บ้านดาวน์รถนะ กูจะอดตายเอา ดาวน์ไม่ได้ ซื้อสดได้ใช่ไหมครับ อยากกินไข่เจียวทุกวันก็ลองดู โดนฟาดหน้าผากเบาๆด้วยบัตรเครดิตไปหนึ่งที ผมรีบคว้ามันมาจากมือพี่เจเลย กลัวว่าจะมีครั้งที่สอง อ้าว เจ น้องวี พี่จัน พี่ซันสวัสดีครับ ผมยกมือไหว้สองคนที่มาใหม่ พี่ซันแต่งตัวเต็มยศเหมือนพี่เจ น่าจะมาทำงานที่ตึกนี้เหมือนกัน ส่วนพี่จันก็อยู่ในชุดสุภาพเสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็ก ต่างจากผมที่คว้ายีนตัวโปรดกับฮู้ดยี่ห้อดังที่จะไปไหนมาไหนก็หยิบมาใส่บ่อยจนชิน เจเข้าประชุมด้วยเหรอ อืม ป๊าให้มา ดีเลย พี่ซันก็มาประชุมที่บริษัทเจนะ ฝากพี่ซันด้วยละกัน พี่จันยิ้มอย่างดีใจ นอกจากจะเป็นเพื่อนกันแล้ว แฟนยังทำงานร่วมกันกับเพื่อนด้วยเหรอเนี่ย โลกกลมชะมัด ไม่รู้ใครต้องฝากใครนะแบบเนี้ย เคยมาบริษัทตัวเองบ้างหรือเปล่าครับ คุณจิรณัฏฐ์ เลิศศิริอนันต์ พี่ซันครับ สายตาดุๆของพี่จันทำให้ผมแอบขนลุก พี่ซันก็หน้าเจื่อนไปเล็กน้อย ส่วนพี่เจก็ยังคงนิ่งเหมือนเดิม งั้นเจไปประชุมเถอะ พี่ซันก็ขึ้นไปพร้อมเจเลย เดี๋ยวจันอยู่กับน้องวี ดีเลย จะได้มีเพื่อนคุย ปกติพี่จันมารอคนเดียวเหงามาก เป็นประโยคยาวๆที่พูดรวดเดียวต้องรับเรื่องถึงสามคน ตอนแรกไล่พี่เจไปประชุม บอกพี่ซันว่าจะมีเพื่อนอยู่ด้วย แล้วก็ยิ้มร่าเริงใส่ผม อ้อนว่าแต่ก่อนนี้เหงามาก คนอะไรน่ารักเกินเบอร์ไปหมด พี่จันพูดเก่งมาก พูดไปยิ้มไป ผมก็พลอยยิ้มตามไปด้วย ชวนผมคุยเรื่องตอนเรียนมัธยมย้อนความหลังของตัวเอง เพราะเห็นว่าผมเพิ่งจบมาหมาดๆ พูดไปแล้วพี่จันก็คิดถึงแม่ ถ้าแม่ยังอยู่อะ พี่จันคงได้กินผัดถั่วงอกทุกวัน <laughs> ถึงแม้จะหัวเราะเสียงใส แต่ผมก็ดูออกว่าพี่จันคิดถึงแม่มากขนาดไหน แม่พี่จันเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุไฟไหม้ เป็นการสูญเสียกระทันหันที่ใครเจอก็คงยากที่จะทำใจ แล้วคุณพ่อพี่จันล่ะครับ ตั้งแต่แม่ตาบอดอะ พ่อก็หายไปเลย พี่ไม่กล้าถามแม่เรื่องพ่อหรอก เอ่อ ขอโทษนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่เป็นไรครับ พี่เข้าใจ พี่เองก็ไม่ได้เสียใจเรื่องพ่ออะไรมากมายแล้ว จะมีก็แต่คิดถึงแม่เนี่ยแหละ เฮ้อ ขอโทษนะ ที่เอาอะไรก็ไม่รู้มาเล่าให้ฟัง ผมฟังได้ครับพี่จัน ตอนนี้ผมอยากดึงผู้ชายตรงหน้าเข้ามากอดเหลือเกิน ตัวแค่นี้ทำไมชีวิตถึงเจอแต่เรื่องที่หนักหนาสาหัส การสูญเสียของพ่อพ่อของผมกลายเป็นเรื่องเล็กเลยถ้าเทียบกับพี่จัน ขอบคุณนะ กลายเป็นว่าพี่เอาเรื่องดราม่ามาระบายกับวีซะงั้น พี่จันเก่งมากแล้วครับ แต่เก็บไว้ในนี้เยอะมาก ผมชี้ไปที่อกด้านซ้ายตำแหน่งของหัวใจพี่จันที่ดูเหมือนจะบอบช้ำอยู่ไม่น้อย พี่จันพยักหน้ารับพร้อมรอยยิ้มเศร้าๆ พี่คงไม่อยากให้พี่ซันเป็นห่วง เลยเลือกที่จะเก็บเอาไว้คนเดียว แต่ผมว่าพี่ซันก็อาจจะรอแบ่งเบาความทุกข์ในใจจากพี่จันอยู่ก็ได้นะครับ พี่รู้ครับ ตอนนี้พี่ซันเป็นทุกอย่างของพี่ พี่รู้ว่าเขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพี่และแบ่งเบาความทุกข์ไป ที่จริงแล้วอ่ะ พี่ยกความทุกข์ของตัวเองให้พี่ซันไปเยอะมากแล้วแหละ ตอนนี้มันก็เหลือแค่ตะกอนที่หลงเหลืออยู่ สักวันอ่ะมันก็คงจะดีขึ้น ดีแล้วครับ สู้ๆนะครับ เพราะยังไม่ได้สนิทกันมากเท่าไหร่ ผมจึงเว้นระยะสำหรับเราสองคน ทำได้แค่เพียงให้กำลังใจและพูดไปพูดไปตามหลักความเป็นจริงเท่านั้น ฟังแต่เรื่องของพี่ แล้วน้องวีล่ะครับเป็นยังไงบ้าง คุณพ่อคุณแม่สบายดีไหม เห็นเจบอกว่าพวกท่านอยู่อเมริกาเหรอ ใช่ครับ ตอนนี้แดดกับแม่อยู่อเมริกา แดด พ่อเลี้ยงนะครับ แม่แต่งงานใหม่ พ่อผมเสียไปตั้งแต่ตอนเด็กๆ อ๋อ พี่เสียใจด้วยนะ ตอนนั้นน่ะผมเด็กมาก ก็เลยไม่รู้ว่าต้องเสียใจแค่ไหน พ่อผมหายไปตอนเกิดสึนามินะครับ ผมเล่าเรื่องครอบครัวของตัวเองให้พี่จันฟังจนหมด รวมถึงวีรกรรมสมัยเด็กๆของพี่เจด้วย พี่จันก็แลกเปลี่ยนด้วยการเล่าวีรกรรมตอนอยู่มหาวิทยาลัยของพี่เจให้ผมฟัง เราสองคนคุยกันเพลิน รู้ตัวอีกทีพี่ซันกับพี่เจก็เดินมาหาแล้ว ประชุมเสร็จแล้วเหรอครับ พี่จันเป็นฝ่ายถามก่อน พี่ซันพยักหน้า เอื้อมมือมาให้พี่จันจับแล้วยิ้มอย่าง แล้วยิ้มให้ เป็นผู้ชายที่โคตรอบอุ่นเลย วีนัส กูต้องอยู่คุยกับป๊าต่อ มึงจะรอที่นี่หรือจะนั่งแท็กซี่กลับห้องไปก่อน เอ่อ เดี๋ยวกูไปส่งน้องให้ มึงไปทำธุระต่อเหอะ พี่ซันบอก ไม่ต้องห่วงนะเจ เอางี้เดี๋ยวเราพาน้องวีไปทานข้าวแล้วค่อยไปส่งน้องที่คอนโด พี่คุยนานเลยเหรอครับ แล้วตอนบ่ายยังจะเข้าไปที่คาเฟ่ไหม พี่เจหน้าเครียดมาก เป็นห่วงจังเลยแฮะ ยังไม่รู้เลย แต่คุยเสร็จก็คงกลับห้องเลย อ่ะ ท่าทางจะเรื่องใหญ่ ดูเครียดน่าดูเลย ครับ งั้นเดี๋ยวผมกลับไปรอที่ห้องนะ อยากจะเอื้อมมือไปจับเพื่อให้กำลังใจ แต่ถ้าทำแบบนั้นต่อหน้าคนอื่นพี่เจอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าพี่จันกับพี่ซันรู้เรื่องของเราสองคนมากน้อยแค่ไหนด้วย อืม อย่าดื้อกับพี่ซันกับพี่จันล่ะ มือหนาที่เอื้อมมือมาลูบหัวเบาๆทำให้ผมยิ้มออก รู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูก ทั้งๆที่กำลังเจอเรื่องเครียดอยู่ แต่พี่ก็ยังฝืนยิ้มเพื่อให้ผมสบายใจ แล้วในเมื่อผมเองก็เลือกแล้วว่าจะเป็นความสบายใจของพี่มันนี่นา พอคิดได้ดังนั้น ก็เลยเลิกทำหน้าหงอยและยิ้มสุดน่ารักให้พี่เจไปเลย